เอาละครับสวัสดีนะครับไม่ผม Mosrug Gamer นะครับผมมาทำคลิปเปิดตัวของผม เดี๋ยวผมจะพาไปอยู่ในเซิร์ฟที่ผมเป็นแอดมินกันเลยนะครับ <coughs> อ่าถ้ามีเสียงอะไรรบกวนหรือมีข้อผิดพลาดอะไรผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วย อ่า อืมผมจะมาทำแค่แป๊บเดียวนะครับ นี่คือเซิร์ฟที่ผมเป็นแอดมิน แอดมิน แอดมินนะครับ ย้ำอีกทีผมเป็นแอดมิน ในวันนี้มีใครเข้าเซิร์ฟมาบ้างเนี่ย ก็มีไม่กี่คนนะครับ อืม เอ่อผมก็ เอ่อ ชื่อ channel ผม Mosrug Gamer นะครับ อืม ยังไง ผมก็มาทำคลิปเปิดตัวใน channel นี้นะครับ เป็น channel อันใหม่เลยนะครับ นี่เซิร์ฟผมก็ไม่เป็นอะไรมากมาย ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ <coughs> ใครมาวางเนี่ย คนเข้าก็เล็กน้อยนะครับ นี่ skin ของเพื่อนผมชื่อเต้ย นี่เต้ยเพื่อนผม แต่ว่าเขาอาจจะไม่เล่นอยู่นะมั้ง นะ อืม นี่ก็เรื่องต่างๆในเซิร์ฟนี่แหละครับ อืม ต่างๆ ปึ๊บ ไปต่อเลย ผมเปิดโหมดเซิร์ฟภายไปภายไปภายในตัวเลยเนี่ย นี่ก็ไปเรื่อยๆ ไปเลย ไปเลย นี่ก็กดนะครับ กดต่างๆ กดมีอยู่ห้าข้อ และนี่ก็ซื้อยศ ตัดไม้ แล้วก็สร้างบ้าน โอเค อ๋อ แล้วผมก็ขอลงจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำการทำคลิปถัดไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ